Big Hit
Top twenty.
Top twenty.
Number five.
ฉันยังคงสงสัยถ้าวันนั้นจับมือเธอไว้แน่นพอ ในวันนี้ฉันมีความสุขมากมายสักเท่าไหร
Number four.
จะไปน้อยใจทำไมก็ไม่รู้ เป็นน้อยใจเธอนั้นก็ไม่รู้
Number three.
ถ้าหากว่าไม่รักอย่าทำมันห่วงอย่าทำเป็นห่วงกันได้ไหม เพราะว่าคนที่คิดไปไกลนั้นมันเป็นฉันตลอด
Number two.
ซังได้ซังแล้วบ่จงไว้เฮ็ดแนวดอกก็อายมาหลอกมาตัว มาเฮ็ดกันคักปานนี้
Number one.
เพราะรักของฉันจะนานกว่านั้น นานชั่วกันกับนานนิรันดร์จะไม่มีสิ่งไหนลบเลือนให้หายสิ้นกัน ดอกไม้ใดจะหอมนานเกินกว่านั้นไม่มี
ติดตามฟังการรายงาน ยี่สิบ อันดับเพลงฮิตติดชาร์ตของคุณ ได้ทุกวันเสาร์ หกโมงถึง สิบ โมงเช้ากับ Big Hit Team ดี เจโยรินและ ดี เจ แจ็คไรเดอร์ที่นี่ Big FM Radio Social สนับสนุน Big Hit Top ยี่สิบ โดย
โกโบริคอฟฟี่กาแฟเพื่อคนรักกาแฟ กาแฟโกโบริแบบ three in one หนึ่งถุงมี สิบ ซอง สั่งโกโบริชุด สิบ แถม สาม หนึ่งพันห้าร้อย บาท แถมเพิ่มกระเป๋าผ้าหน้ายิ้มฟรี หนึ่ง ใบ สั่งเลยที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สี่ สอง ห้า ห้า เก้า หรือ ไลน์ ไอ ดี แอท agrohealthy.